เนี่ยคืออะไรประเด็นคือช็อปประเด็นคือซื้อสินค้าแล้วเราได้เงินได้แบบไหน เราของเราก็เป็น7ชั้นเหมือนกันช่วยเหลือกันช่วยเหลือ ดันร้านค้าของประเทศไทยเข้ามาอยู่ในแอปเรานะคะช่วยกันซื้อเงินตรงนี้ จะไปไหนเสีย นะคะซื้อเราซื้อเขาซื้อใต้ร่างซื้ออย่างนี้ก็หมุนเวียนกันค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่เราลงพื้นที่หรือว่าโค้ชไลฟ์อยู่ในไลฟ์สดโค้ชก็จะอธิบายนะคะว่าโค้ชเป็นผู้นำในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะ ที่โค้ชออกมาแบ่งปันเรื่องแอป PLB โครงการ3โครงการบุญญาพาณิชย์เศรษฐกิจสมดุลนะคะตรงนี้เป็นแอปอัจฉริยะโค้ชจะพูดแบบนี้เลยว่าทำไมอัจฉริยะเพราะว่า ไม่มีอีกแล้ว แอปซื้อเงินเนี่ยซื้อสินค้าแล้วมีเงินปันผลเข้ามาไม่มีอีกแล้วในนี้นะคะไม่มีแต่มีก็มีน้อยมีเป็นบางส่วนแต่ไม่มีทั่วโลกแบบนี้ไปทั่วโลกค่ะแล้วคุณก็สามารถเอาสินค้ามาวางไว้ที่แอปของเราแอปนี้จะช่วยคุณอีกหนึ่งทางที่จะขายของได้เพิ่มอีกรายอีกช่องทางหนึ่งดีไหมและคุณโพสต์ไม่เป็นคุณขายไม่เป็นคุณโพสต์ทางออนไลน์ไม่เป็นแอปนี้แหละค่ะ ก็จะมีคนช่วยซื้อ นี่แหละค่ะตรงเนี้ยคือสื่อสารแบบนี้ค่ะสำหรับโค้ชน้ำเพชรนะคะส่งไมค์คืนท่านผอ.ค่ะ
สุดยอดค่ะ สุดยอดนะคะ แล้วก็เข้าใจในการสื่อสารด้วยว่า
วันนี้โค้ชอยู่ในห้องโรงเรียนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะ
เป็นคนละเรื่องแต่เป็นเรื่องเดียวกันเหมือนที่เรื่องโครงการ3มีท่านผอ.สวนิตเนาะก็มาแบ่งปันแล้วก็โค้ชน้ำเพชรซึ่งเป็นครูผู้แบ่งปันเรื่องออนไลน์ด้วย
อยู่ในห้องประชุมอยู่
เข้าทางเลยนะคะตอนนี้ก็เข้าใจ
พี่อุ้ยสวัสดีค่ะ
แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยวันนี้เป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในแอป พิเศษของเราเลยนะคะใน
<laughs>
PLB
พูดจน
มีสินค้า
คนหายหมดแล้วเหรอ
ที่
ค่ะ
ขายทั้งขาย ตรงๆหน้าร้านแล้วก็สามารถที่จะมาลง
นี่ก็อยู่ในโรงเรียนด้วยค่ะออกมาไลฟ์สดด้วย
โพสไม่เป็นแต่มาลงมาร่วม
เดี๋ยวปิดเสียงนิดนึง
กับแอปตรง
อ่ะ ใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อน เมื่อกี้ว่า